สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆนะคะเป็นที่ดินที่มีทำเลดีนะคะเป็นที่ดินที่อยู่ใจกลางชุมชนใจกลางหมู่บ้านเลยนะคะก็อยู่ระหว่างกลางระหว่าง2หมู่บ้านด้วยนะคะอยู่ในระหว่างบ้านซินและบ้านหนองขวาวนะคะของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองขวาวหมู่ที่5สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะก็พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆนะคะเป็นที่ดินที่มีทำเลดีนะคะแปลงนี้นะคะเราจะพามานำเสนอสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นแปลงที่ดินที่มีขนาดพอเหมาะนะคะก็อยู่ที่300ตารางวานะคะเป็นที่ดินที่อยู่ใจกลางชุมชนใจกลางหมู่บ้านเลยนะคะก็อยู่ระหว่างกลางระหว่าง2หมู่บ้านด้วยนะคะอยู่ในระหว่างบ้านซินและบ้านหนองขวาวนะคะของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองขวาวหมู่ที่5ตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะก็เป็นแปลงที่ดินที่เส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะสามารถเข้าออก มายังแปลงที่ดินได้ถึง3ช่องทางเลยนะคะสำหรับที่ดินของเรานะคะก็จะมีด้านหน้าอยู่ติดกับถนน คอนกรีตตรงนี้นะคะแล้วก็ มีส่วนที่อยู่ติดกับถนนนะคะถึง2ด้านเลยนะคะค่ะสำหรับด้านข้างนะคะก็จะเป็นถนนสาธารณะที่เป็นถนนดินนะคะมีความกว้างของถนนดินเนี่ยอยู่ที่6 เมตรเลยนะคะของเราก็ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นถนนดินนะคะเป็นแนวยาวตรงไปฝั่งนู้นนะคะสำหรับ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นที่ดินที่มีรูปแปลงสวยงามด้วยนะคะก็มีรูปทรงเป็นรูป คล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะมีทั้งหมด2แปลงนะคะเนื้อที่ติดต่อกันเลยนะคะสำหรับแปลงที่1ก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่300ตารางวานะคะส่วนแปลงที่2เนี่ยนะคะก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่320ตารางวาเช่นเดียวกันนะคะ จะซื้อเป็นแปลงใดแปลงหนึ่งก็ได้นะคะหรือจะมาซื้อเป็น2แปลงก็ได้นะคะในกรณีที่เราต้องการเนื้อที่เยอะๆเราก็สามารถซื้อ2แปลงรวมกันได้นะคะสำหรับ เอกสารสิทธิ์นะคะก็จะเป็นโฉนดคุดแดงทั้ง2แปลงเลยนะคะโฉนดแบ่งแยกเรียบร้อยแล้วนะคะมาทำเป็น บ้านสวนได้มาขุดลอกโคกหนองนานะคะไปทำเป็นสวนผสมนะคะหรือจะมาปลูกเป็น พืชผักผลไม้ก็ได้นะคะอย่างแปลงติดกันนี้ก็ จะกำลังจะปลูกเป็นผลไม้เป็นมะม่วงนะคะเป็นมะม่วงเป็น ต้นไม้ยืนต้นนะคะก็ปลูกเอาไว้นะคะก็เตรียมตัวจะมาสร้างบ้านสวนอยู่นะคะเป็นที่ดินที่มีทำเลดีนะคะจะมาเปิดกิจการนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะก็เนื่องจากเป็นที่ดินที่อยู่ระหว่างชุมชนถึง2ชุมชนนะคะก็เป็นชุมชนใหญ่ๆนะคะ มาทำเป็นร้านอาหารมาทำเป็นสวนอาหารมาทำเป็นจุดเช็คอินนะคะคาเฟ่เนี่ยก็ได้นะคะเปิดเป็นร้านค้าร้านขายปุ๋ยขายยานะคะร้านขายของชำเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือจะมาปลูกสร้างที่อยู่อาศัยได้นะคะไฟฟ้าประปานะคะพร้อมนะคะไฟฟ้าก็จะอยู่ใกล้แปลงที่ดินของเราไปก็100 เมตรเท่านั้นเองนะคะส่วนประปาก็อยู่ด้านหน้าแปลงนะคะก็มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านข้างแปลงที่ดินนะคะ สำหรับเส้นทางด้านหน้านะคะก็ เป็นเส้นทางที่ใช้สัญจรตลอดทั้งวันนะคะก็จะมี ชาวบ้านนะคะก็สัญจรอยู่ตลอดทั้งวันนะคะแนวเขตชัดเจนนะคะเป็นที่ดินที่เราได้รังวัดสอบเขตเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีเสาคอนกรีตนะคะที่พ่นสเปรย์สีแดงๆแบบนี้นะคะอยู่ทุกจุดอยู่ครบทุกจุดของหมุดนะคะก็จะมีหมุดของกรมที่ดินนะคะอยู่ด้านล่างคู่กับเสาคอนกรีตแบบนี้นะคะแนวเขตชัดเจนค่ะรูปแปลงก็ทั้งสองแปลงก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะคะแปลงที่1ก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่300ตารางวานะคะส่วนแปลงที่2เนี่ยนะคะก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่320ตารางวานะคะเอกสารเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ2ใบพื้นที่ติดต่อกันนะคะก็ 300 ตารางวาก็ขายยกแปลงนะคะอยู่ที่ 300,000 บาทเท่านั้นเองนะคะส่วนแปลงที่ 2 ที่มีเนื้อที่อยู่ที่ 320 ตารางวาก็ขายยกแปลงอยู่ที่ 300,000 บาทเท่ากันนะคะอยู่ในเขตของบ้านหนองขวาวนะคะหมู่ที่ 5 ตำบลค้างภูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะก็ เส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะสำหรับถนนลาดยางเส้นหลักที่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นทางหลวงชนบทหมายเลข 2068 นะคะเส้นจากอำเภอโนนไทยไปยัง หนองสวงนะคะตำบลหนองสวงอำเภอขามทะเลสอนะคะก็ อยู่ใกล้ทางหลวงชนบท 2068 มาเพียงแค่ 6 กิโลเมตรนะคะของเราจะเลี้ยวเข้าจาก ถนนลาดยางเส้นหลักมาบริเวณ องค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงนะคะก็เลี้ยวเข้ามาก็จะมีถนนลาดยางแล้วก็ถนนคอนกรีตนะคะมาจนถึงแปลงที่ดินนะคะก็เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะอยู่ใกล้กับตัวอำเภอโนนไทยมาก็ไม่ไกลนะคะก็ 12 กิโลเมตรนะคะก็ เดินทางไปยังตัวอำเภอไปตลาดสดนะคะโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้านะคะก็15 นาทีก็ถึงนะคะก็เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะก็เดินทาง ได้ง่ายได้สะดวกนะคะอยู่ ใกล้ กรุงเทพมหานครก็ประมาณ 250 กิโลเมตรนะคะส่วนตัวเมืองโคราชก็อยู่ห่างเราไปเพียงแค่ 35 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สำหรับบริเวณนี้นะคะก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะเป็นที่สูงนะคะสูงกว่าระดับน้ำทะเล อยู่ที่ 180 เมตรนะคะก็ไม่มีประวัติน้ำท่วม 100% นะคะไฟฟ้า ถึงนะคะ100 เมตรจากเราไปนะคะก็จะเป็นเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายและประปาก็อยู่ด้านหน้าแปลงเลยนะคะรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงทั้งหมด2ใบนะคะเนื้อที่ติดต่อกันนะคะก็สามารถซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งได้หรือว่าต้องการพื้นที่เยอะก็สามารถที่จะซื้อ2แปลงเลยก็ได้นะคะก็เป็นที่ดินที่ไม่ต้องมาถมดินเพิ่มด้วยนะคะสำหรับของเราก็จะเป็นที่สูงอยู่แล้วนะคะสูงเกือบเท่ากับถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงนะคะค่ะใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะ เดินทางมาดูที่ดินของเราได้ตามพิกัดนะคะหรือว่าจะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้นะคะสำหรับช่องทางไลน์ก็จะเป็น @pakin999 ค่ะหรือจะโทรสอบถามโดยตรงได้นะคะที่เบอร์โทร 0814133164 นะคะค่ะก็เป็นที่ดินแปลงสวยที่น่าสนใจแปลงหนึ่งเลยนะคะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ